สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งค่ะ ที่จะใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็มีหลายๆคนถามจะเข้ามานะคะ ก็คือ เป็นตัวที่จะเอาไว้ทาหลังล้างหน้าค่ะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัว divoi Concentrate Serum นะคะ นวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงผิวค่ะ รูปแบบงานวิจัย Biotechnology นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นเซรั่มที่ซึมซับเข้าสู่ผิวหน้าได้ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะอะค่ะ แล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายด้วยนะคะ ซึ่ง ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ชะลอริ้วรอยก่อนวัยค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเพิ่มความกระจ่างใสบนใบหน้าค่ะ ซึ่งตัวนี้จะใช้มาหลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ชอบมากเลยค่ะ ติดใจมาก แล้วก็อยากแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากใช้ แล้วก็คนที่มีผิวหน้าที่แพ้ง่ายคือตัวนี้ค่ะ ชอบ หวังว่าทุกคนคงติดใจเหมือนเจ้านะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ